เดี๋ยวเราจะมาทำตัว patty กันต่อนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบเนื้อวัวล้วนๆนะครับสูตรนี้เนี่ยจะแตกต่างออกไปเพราะจะมีส่วนประกอบของเนื้อหมูบดเข้ามาผสมนะครับแล้วก็จะมีหอมที่ถูกนำไปผัดจนหวานแล้วก็นุ่มดีแล้วก็มีการใส่สมุนไพรมีการใส่เครื่องเทศนะครับผมเรียก patty สูตรนี้ว่า The Ultimate Burger Patty ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้ครับเนื้อวัวบดสองร้อยกรัมเนื้อหมูบดห้าสิบกรัมหอมใหญ่สับหกสิบกรัมน้ำมันรำข้าวครึ่งช้อนโต๊ะเกล็ดขนมปังสิบกรัมนมสดสองช้อนโต๊ะใบไทม์หนึ่งช้อนชาพริกไทยดำและปาปริก้าอย่างละเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาอ้าวก่อนอื่นนะครับเราก็อุ่นกระทะให้พอร้อนดีนะครับ ใส่น้ำมันรำข้าวครับ ในระหว่างนี้นะครับผมมีเกล็ดขนมปังแล้วก็มีนมสดนะครับหน้าที่ของนมสดก็คือทำให้เกล็ดขนมปังนุ่มครับสำหรับตัวเนื้อสัตว์เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราใส่รอไว้ได้เลยเราก็จะมีเนื้อวัวครับผม มีเนื้อหมูครับเล็กน้อย สำหรับใบไทม์เนี่ยนะครับจริงๆแล้ว prefer เป็นไทม์สดแต่ถ้าเผื่อคุณผู้ชมไม่มีจะใช้แบบแห้งก็ได้นะครับเนี่ยครับเราลูดตรงก้านให้หลุดออกมา เป็นใบๆลักษณะนี้นะครับในส่วนของหอมใหญ่นะครับเดี๋ยวเราก็จะสับเล็กๆครับผม แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันที่ร้อนดีครับ ผัดหอมนะครับให้หอมของเราเนี่ยมีลักษณะที่ใสนะครับ แล้วก็มีสีน้ำตาลอ่อนๆครับผม อย่าให้ไหม้นะครับเราต้องระวังนิดหนึ่ง ก่อนที่เราจะใส่ลงไปผสมเนี่ยครับเราใส่ตอนร้อนๆไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้เนื้อสัตว์ของเราสุกก่อน พาเขาไปตากแอร์สักห้านาทีนะครับให้เย็นลงครับ ตอนนี้หอมใหญ่ของเราเย็นลงแล้วนะครับมาดูที่ส่วนประกอบของเกล็ดขนมปังที่ชุบนมนะครับก็นุ่มดีแล้วครับเราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลยครับเริ่มจากเกล็ดขนมปังนะฮะที่แช่ไว้กับนม หอมใหญ่ ที่นุ่มดีแล้ว ปรุงรสด้วยปาปริก้าครับผม พริกไทยดำเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับไม่ต้องนวดนานเกินไปเพราะว่ามือเราร้อนนะครับเราอาจจะทำให้ไขมันละลายได้ทั้งหมดนะครับออกมาได้ทั้งหมดสามร้อยสิบกรัมครับผม เราก็จะแบ่งออกมาเป็นสามชิ้นครับสามชิ้นชิ้นละประมาณหนึ่งร้อยกรัมเหมือนเดิมเลยครับผม ปั้นเขาเป็นก้อนกลมครับ กดให้แบนลง แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับกดตรงกลางให้เป็นบุ๋มลงไปครับแล้วก็วางบนกระดาษไขครับ เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของเนื้อแพตตี้นะครับซึ่ง ตัวนี้ก็จะมีรสหวานมาจาก หอมที่เรานำไปผัดนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมๆจากสมุนไพรและเครื่องเทศมากมายและนี่ก็คือ The Ultimate Burger Patty ครับ และสำหรับตัว Ultimate Burger Patty นะครับ ผมก็จะมาทำให้เป็นเบอร์เกอร์อร่อยๆ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ขอตั้งชื่อว่าเป็น The Ultimate Hamburger แล้วกันนะครับ ง่ายๆครับ เอาละเราก็อุ่นกระทะของเราให้ร้อนนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะ ในสูตรนี้เนี่ย ถ้าเผื่อคุณผู้ชมจำได้ก็คือว่าเราจะไม่มีส่วนผสมของเกลืออยู่ในนั้น ดังนั้นเราจะใส่เกลือตอนนี้แหละครับ สูตรนี้เนี่ยจะต่างจาก all beef patty นะครับ เพราะว่าเราต้องทำให้เขาสุกดี เพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถทานหมูดิบได้นะฮะ น้ำมันครับ น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพียงให้ท่วมๆนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ เอาด้านที่เรากดหน้าบุ๋มเนี่ยนะครับ ลงไปก่อนครับ สำหรับการย่างตัว patty ของเราเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเขามีหลายเทคนิคนะครับ วันนี้ผมย่างบนกระทะ หลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดสมมติที่บ้านมีเตาถ่าน ย่างบนเตาถ่านก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเราทำเยอะจริงๆ เราก็สามารถเข้าเตาอบนะครับ โดยใช้โปรแกรมย่างไฟบน และพอผ่านไปครึ่งเวลาเราก็เอาออกมาแล้วก็พลิกด้านนิดหนึ่งนะครับ บางคนนะครับที่ไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับไขมันหรือว่าชอบให้ นุ่มๆนะครับ เอาตัวเจ้า patty เนี่ยไปนึ่งหรือไปต้มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตัวขนมปังนะครับ วันนี้เราจี่บนกระทะ แต่เวลาที่เราทำจำนวนเยอะๆเนี่ยครับ เราสามารถนำเข้าอบพร้อมๆกันก็ได้ ในระหว่างนี้นะฮะ เอาขนมปังลงไปจี่ได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมนะฮะ ขนมปังชิ้นล่างของเรา เช่นเดิมเลยครับ ต้องบอกว่าซอสมะเขือแล้วก็ มัสตาร์ดเป็น basic เนื้อสุกได้ที่แล้วนะฮะ สูตรนี้เสิร์ฟให้แตกต่างนะครับ ผมจะไม่ใส่มะเขือไม่ใส่ชีสนะครับ แล้วก็ใส่เป็น baby spinach นะครับ แล้วก็ขอใส่ caramelized onion ที่เราทำไว้นะฮะ ตอนนี้เย็นดีแล้วครับ ด้านบนของขนมปังนะครับ เหมือนเดิมครับผม มายองเนสฮะ ช่วยในการยึดเกาะสุดท้ายนะฮะ ถ้าเราอยากจะเสิร์ฟกับแตงกวาดองนะครับ จะเสิร์ฟกับ gherkin ก็ได้นะครับ และแน่นอนนะครับสำหรับแฮมเบอร์เกอร์นะครับ หลายๆสูตร เราก็สามารถรับประทานกับเฟรนช์ฟรายก็ได้นะครับ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ และนี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เราอาจจะเสิร์ฟแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือ The Ultimate Hamburger ครับ